เข้าไปแล้วเพชรมาวิน กดเข่ายางยืดครับเพชรมาวิน
ป่าพงมันเป็นหมานรอบเดือกแล้วว่าป่าพงกันนี่
เพชรมาวินบุญยนต์ฟาร์ม ป๋าไหลไม่สนใจ แลกเข่าด้วยครับ แย่งสอดในไล่แขน
เออแทงตรง
นี่ครับเหน็บลำตัว
เฮ้ย
เอาละครับโดนเหมือนกันครับเพชรมาวิน
อุ้ย
ท้องใครจะ
ของเรา ใจดีของเรา
ท้องบางครับคู่นี้ แลกเข่านะครับยกแรกนี่ มีในให้เห็นแล้วนะครับ
เฮ้ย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 เหยียบได้แล้ว
เอาละครับ
เฮ้ย
พยายามจะยัดเข้าไปนะครับ เพชรมาวินมวยเข่าอาชีพครับรายนี้ จากหนองบัวแดง
มันฉลาดนะกุ้ง
ตำบลยางสังกะโบลุ่มนะครับ
มันบ่ไปกดเขา มันก็ไล่ไล่
งาน
หนองบัวแดง
งานไล่ไปแล้ว
ไล่ไล่ไล่มันบ่เมื่อยพร้อมแต่เขาน่ะเบิด
งานเฮ้ย
โอ้ขวาลายตำบลกระโสกเอาละครับเพชรมาวินเอารีบลุกรีบลุก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถึงแล้ว
อย่าแสดงอาการให้เห็น โอ้โดนยัดโดนเสียบ โอ้นี่ใครดีใครอยู่นะครับนี่ครับใครจะท้องบางกว่ากันครับ เพชรมาวิน เพชรพิฆาตเพชรมาวิน เพชรมาวินจับทีบเสียบ
ตอนนี้ 8,000ครับ 8,000ครับ
เสียบ ได้ทีเสียบเข้าไป
สอน สอนแล้วมีฟันน้ำ
ห้ายกห้ายกนะห้ายกนะ
เพชรพิฆาตต้องโต้ต้องเถียงด้วยนะครับ เพชรพิฆาตโดนอีกทีนึง จับแทงเสียบตี นวดไปเรื่อยครับตอนนี้เพชรมาวิน
เพชรเจอเพชรครับเพชรมาวินกับเพชรพิฆาต
เพชรพิฆาตมีศอกศอกมาบวก
โอ้ยโอ้ยโอ้
ศอกบวกเอาละครับ
โห
โอ้เพชรมาวินลุกไม่ลุก
โอ้
ลุกไม่ลุก โอ้น่าลุกยัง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 
สอง
ยังเพื่อนยังอยู่ยังอยู่
นี่ บุญยนต์ชี้หน้าแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ กัดไว้โอ้คุณพระระฆังมาช่วยครับนี่
ครับ
เนมซอรี่ เข้าใจกันเนาะ เอายกสองครับ
ถึงยังแล้ว
ต่อครับต่อครับต่อครับคู่นี้
บ่ให้มันเฉียบกันล่ะ
ผู้ที่เอาเล่น
เพชรมาวินเพชรพิฆาต
ผู้เล่นกับป๋าสมพงษ์นั่นครับมาเอาแน่อีก800ไม่สิบให้เป็น1,000
ยกสองยกสองเราใจสปอร์ตได้ใจสปอร์ตได้นี่ บนเวที8ครับ5ยกครับ
เอาละครับ
เอาเลยเอาเลย
ได้มาหนึ่งนับนะครับเพชรพิฆาตครับ เอาละครับ2แต้มเห็นเห็นแล้วครับ
ยังมีเวลาเยอะยังมีเวลาเยอะ5 ย
ส แต้มเห็นละจะเอาได้ไหมเพชรพิฆาต
จัดไปจัดไป
จะรักษา2แต้มนี้ไว้ได้ไหมเพชรพิฆาต ขณะที่เพชรมาวินต้องแก้คืนให้ลบให้เหลือศูนย์ให้ได้
ทำได้ทำเลยทำได้ทำเลย
เพชรมาวินลบ2แต้มให้เหลือศูนย์ให้ได้ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
แรก
แทงขวา
โอ้โห
ยัดซ้ายแทงขวาต่อยขวา
โอ้โห โอ้โห
เอาละครับ
คุณหมอก็เตรียมแล้วครับ
เอาละครับเพชรมาวินยัดโอ้เสียบ
เอาไงเอาไง
แทง
ผมมันต้อง
โอ้โห
แลกนะมันต้องแลกกันคืนแล้ว
เอา คู่นี้ใครโดนก็เจ็บแล้วครับ
โอ้โห
ใครโดนก็เจ็บใครโดนก็ยุบแล้วครับคู่นี้
ปวดตก
โอ้ยมา
เล็กกัน
เอาเมา
โอ้โหโอ้โห
เมา เมา
โอ้โหโอ้โห
โอ้ เมา ยุบเมายาไปแล้ว
โอ้
โอ้
ใครจะเหลือเยอะงานนี้
เอาแล้วครับเมาต่อเมาครับใครจะเมากว่า
ใครจะอดใครจะทน
เอาไปโดนมา
ใครจะอดใครจะทน
เข่าเข่าเพชรมาวิน
เป็นไงเป็นไง
เข่ากับหมัด
เพชรจัดเพชรเพชรจัดเพชร
อย่าไปสนใจกระจับอย่าไปสนใจ เอา อย่าไปสนใจกระจับ เสียเวลาเสียเวลามาอัดกันต่อ
อย่าให้ เสียโอกาส
ดูศอกมา
เพชรมาวินเพชรพิฆาต
ทีบตี ตี โอ
โอ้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 
้ เอาละครับเข่าเอา
เอาแล้วเอาแล้วดูให้ดีดูให้ดี
เพชรมาวิน
จับตาจับตา
มุดเข้าไป โอ้ดูครับ
8,000
อยู่ไม่อยู่ครับ
5 ยกนะ5 ยกนะ
เพชรพิฆาตมา
5 ยกนะ ตอนนี้ยก 2ครับยก 2 ครับ
ดูครับ หมัดเจอหมัดต่างคนต่างเมาครับ
ใครจะรอดงานนี้ใครจะรอด
นี่ครับ เสียบไป
เพชรมาวินเพชรพิฆาตใครจะรอด
ขวาซ้ายขวาโอ้ เอาแล้วครับ
โอ้
คนละนับแล้ว
คนละนับแล้วครับพี่น้อง
คนละนับแล้วตอนนี้
คนละนับแล้วครับพี่น้อง
2แต้มเหลือ 0-0แล้วตอนนี้
โอ้ เอาคนละนับแล้ว หายกันแล้วทีนี้เริ่มครับ
เพชรตาแต้อหวังผลมี
เริ่มครับโอ้
1,000
เริ่มใหม่ครับแม่
เอาแล้วครับมา
ช็อตนี้ช็อตนี้
โอ
โอ้
น่าจะยาวครับแบ้บนี้
เอ
น่าจะยาวครับเพชรพิฆาตโอ้
โอ้โห นี่แดงนี่โดนนับก่อนนะ
สุรศักดิ์ไม่นับเลยครับ
อ๋อ มาจบช็อตนี้ครับยาวเลยครับ
เพชรมาวินบุญยนต์ฟา
ยินดีด้วยครับไม่กำลังใจ
ร์ม